17 ตุลาคม 2566 ราหูยกย้ายราศีครั้งใหญ่ ส่งผลต่อหลายดวงชะตา ขอแนะนำให้ไหว้ท่านนะครับ ด้วยตนเอง ด้วยสิ่งของง่ายๆ 1. มีกล้วยน้ำว้าหนึ่งหวี มะพร้าว ดอกไม้นะครับ แล้วหรือพวงมาลัย แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้คือธูป12 ดอกเทียน 12 เล่มตามกำลังพระราหูทำอย่างในภาพ เตรียมถาดให้ดีไหว้กลางแจ้งหาโต๊ะให้สูงขึ้นกว่าหัวเข่านะครับไหว้ได้ทุกวันทุกเวลา เสร็จแล้วจุดธูปเทียนให้เรียบร้อยทำอย่างวิดีโอนี้และกล่าวว่า โอมราหูจันทัง โอมราหูสุริยัน ราหูเทวังอาสุรินทราหูเทวา ขออัญเชิญพระราหูเสด็จลงมาจากฟากฟ้า มาโดยพาหนะอันรวดเร็ว เชิญพระราหูเสด็จมารับเครื่องสังเวย อันข้าพเจ้าได้น้อมบูชาในกาลบัดนี้ แล้วก็ขอพรท่านได้ทุกสิ่งอย่าง รอให้ธูปเทียนดับให้หมดเป็นเสร็จพิธีครับ